หลายคนในชีวิตนี้คงเคยมีช่วงเวลาที่ถูกคนพูดไม่ดีใส่ ถูกด่า ถูกสาปแช่ง หรือเจอคำพูดแรงๆ ที่ทำให้ใจสะเทือน บางคนอาจจะเก็บคำเหล่านั้นมาคิดจนกลายเป็นเงาที่หลอกหลอนอยู่ในใจ รู้สึกว่าตัวเองโชคร้าย ทำอะไรไม่ขึ้น หรือเหมือนมีเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนคอยกดทับไม่หยุด ความจริงแล้วคำพูดทั้งหลายมันเป็นเพียงเสียงที่ผ่านอากาศมาเท่านั้น แต่เหตุที่มันมีอำนาจ เพราะเราไปยึด ไปเชื่อ ไปกลัว แล้วก็เอามาแบกไว้ในใจ ถ้าเราไม่รับไม่เอามาคิดซ้ำๆ มันก็จะเป็นเหมือนเสียงลมพัดผ่าน ไม่มีวันทำร้ายเราได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สิ่งที่จะกำหนดชีวิตเราไม่ใช่คำพูดของใคร แต่คือกรรมและการกระทำของเราเอง คนที่ทำดีย่อมได้ดี คนที่ทำชั่วย่อมได้รับผลของความชั่ว ไม่มีคำแช่งไหนที่มาทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุที่จะให้มันเกิด ลองคิดดูเหมือนคนโยนฝุ่นใส่ลม เขาโยนออกไปแรงแค่ไหน สุดท้ายฝุ่นนั้นก็ย้อนกลับไปหาคนโยนเอง นี่คือกฎธรรมชาติ เมื่อใครก็ตามส่งความคิดร้ายคำพูดร้ายออกมา มันก็จะย้อนกลับไปหาตัวเขาเองในที่สุด การถอนคำสาปแช่ง จึงไม่ใช่การไปหาหมอผีหรือพิธีลึกลับอะไร แต่คือการหันมาจัดการที่ใจของเราเอง ใจเราต่างหากที่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะอยู่กับมันอย่างไร ถ้าใจเรามีเมตตา มีศีล มีความสงบ คำแช่งทั้งหลายก็เหมือนลูกศรที่ยิงมาแล้ว กระดอนออก ไม่อาจทำอันตรายได้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการถอนคำสาปแช่งด้วยธรรมะ ไม่ได้อยู่ที่การไปแก้ไขภายนอก แต่อยู่ที่การหันกลับมาฝึกใจของเราเอง ใจที่แข็งแรง ใจที่มีธรรมะ จะไม่หวั่นไหวกับคำพูดใดๆทั้งสิ้น และเมื่อเรายืนมั่นคงอยู่บนเส้นทางแห่งกรรมดี ต่อให้ใครจะพูด จะสาป จะทำร้ายอย่างไร ก็ไม่มีวันที่สิ่งนั้นจะมาทำลายเราได้เลย เวลาที่ใครสักคนพูดคำไม่ดี หรือถึงขั้นสาปแช่งใส่เรา หลายคนจะรู้สึกเหมือนชีวิตถูกทำร้ายทันที เหมือนเคราะห์กรรมหนักขึ้น แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปจริงๆ จะเห็นว่าคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เราทุกข์ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ก็คือใจของเราที่ไปเก็บ ไปยึด และไปให้ค่ากับคำพูดนั้นต่างหาก พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติไว้ชัดเจน เพราะสติคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ และรู้ทันเสียงที่เข้ามากระทบใจ ถ้าเราไม่มีสติคำพูดเหล่านั้นจะกลายเป็นดั่งเชื้อไฟ พอเข้ามาก็ลุกโชนทันที เผาใจให้ร้อนรุ่ม ทำให้เรากังวล คิดวนซ้ำๆ บางคนถึงกับทำให้หมดกำลังใจในการใช้ชีวิต แต่ถ้าเรามีสติพอ เราจะเห็นว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นเพียงเสียงที่ดังขึ้น เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป มันไม่สามารถอยู่ได้ถ้าเราไม่เก็บมันเอาไว้ เปรียบเหมือนคนโยนหินลงบ่อน้ำ ถ้าน้ำนิ่ง หินก็จะจมลงไปและทำให้น้ำกระเพื่อมอยู่สักพัก แต่ไม่นานคลื่นก็จะสงบไปเอง ถ้าเราไม่กวนต่อ น้ำนั้นก็จะกลับมาใสเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเอามือไปกวน เอาความคิดไปกวนอยู่เรื่อยๆ น้ำก็จะขุ่นไม่จบสิ้น เช่นเดียวกันกับใจเรา ถ้าเราเก็บคำพูดร้ายๆ มาคิดต่อ เราก็คือคนที่กวนใจตัวเองให้ขุ่นไม่หยุดนั่นเอง วิธีถอนคำสาปแช่งจึงไม่ใช่การไปหาวิธีลึกลับหรือพิธีกรรมใดๆ แต่คือการฝึกใจไม่ให้ไปรับคำเหล่านั้นเข้ามา วิธีหนึ่งที่พระอาจารย์หลายท่านสอนก็คือการภาวนาเมตตา เพราะเมตตาเปรียบเหมือนน้ำเย็นที่ดับไฟแห่งความโกรธ ความแค้น และความกลัวได้ เวลามีใครสาปเรา ถ้าใจเราตอบกลับด้วยความเกลียด เราก็ยิ่งสร้างพลังลบมาชนกับพลังลบ มันก็เหมือนเอาไฟสองกองมาชนกัน ผลคือยิ่งลุกไหม้ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเราส่งเมตตาออกไปเหมือนน้ำเย็น ไฟที่เขาส่งมาก็จะมอดดับไม่สามารถทำร้ายใจเราได้เลย พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ถ้าคนหนึ่งเอาของมาให้ แล้วอีกคนไม่รับ ของนั้นก็จะกลับไปหาคนที่เอามา นี่คือธรรมะที่อธิบายเรื่องคำพูดร้ายได้อย่างตรงที่สุด คำด่า คำแช่ง คำพูดไม่ดี ก็เหมือนของที่เขายื่นมา ถ้าเราไม่รับ ไม่เก็บมาใส่ใจ สุดท้ายคำพูดนั้นก็จะย้อนกลับไปหาคนที่พูดเอง เขาก็จะเป็นผู้แบกความคิดร้ายเหล่านั้นต่อไป ในทางปฏิบัติเราสามารถเริ่มได้ง่ายๆ เช่น เวลาที่รู้สึกว่ามีใครพูดไม่ดีใส่เรา ให้เราหายใจลึกๆ แล้วภาวนาในใจว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ แค่ประโยคสั้นๆนี้ก็สามารถทำให้ใจเราผ่อนคลาย และไม่หมกมุ่นอยู่กับคำพูดเหล่านั้นได้ บางคนอาจสงสัยว่าการแผ่เมตตาให้คนที่ทำร้ายเราจะไม่ยิ่งทำให้เราอ่อนแอหรือ แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือความเข้มแข็งที่สุด เพราะการให้อภัยและการไม่เก็บความเกลียด คือการปลดล็อกใจเราเองให้เป็นอิสระ ไม่ตกเป็นทาสของความแค้น ไม่ตกเป็นเชลยของคำพูดร้ายที่คนอื่นสร้างขึ้น จิตที่มีเมตตาจะกลายเป็นเหมือนโล่ป้องกัน มันทำให้เรารู้สึกมั่นคง ไม่หวั่นไหวง่าย ต่อให้ใครจะพูดอะไร เราก็ยังยิ้มได้ ใจก็ยังเบาได้ เพราะเราไม่ได้เอาคำพูดนั้นมาผูกตัวเองไว้ และสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ การเจริญเมตตาไม่ได้มีผลเฉพาะต่อตัวเรา แต่ยังส่งผลถึงคนรอบข้างด้วย เพราะเมื่อใจเราสงบ เมตตา คนใกล้ชิดเราก็จะสัมผัสได้ พลังบวกนี้จะส่งต่อออกไปเหมือนแสงเทียนที่ถูกจุดขึ้น แล้วสามารถจุดต่อไปยังเทียนเล่มอื่นๆ ให้สว่างตามกัน ดังนั้น การถอนคำสาปแช่งในทางธรรมะ ไม่ได้หมายถึงการลบล้างอะไรภายนอก แต่มันคือการเปลี่ยนจากข้างใน เปลี่ยนจากความกล้า เป็นความแค้น เปลี่ยนจากความรับ เป็นความเมตตา เปลี่ยนจากการรับมาเป็นการปล่อยวาง เพราะคำพูดไม่ดีจะอยู่กับเราได้ ก็เพราะเราเป็นคนเก็บมันเอง แต่ถ้าเราไม่เก็บ ไม่รับ และยังส่งความเมตตาออกไปแทน มันก็จะหมดฤทธิ์ไปเอง เหมือนลมพัดผ่านที่ไม่เหลือร่องรอยอะไรเลย บางครั้งเราคงสงสัยว่าทำไมบางคนเหมือนถูกคำสาปแช่ง แล้วชีวิตติดขัดจริงๆ เหตุการณ์ร้ายๆ เกิดซ้ำๆไม่หยุด ราวกับคำพูดนั้นมีพลังจริงๆ แต่ถ้าเรามองลึกไปตามหลักธรรม จะเห็นว่า แท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะคำแช่งมีฤทธิ์หรอก แต่เพราะใจเราถูกกดด้วยความเชื่อ จนกลายเป็นแรงผลักให้เจอสิ่งที่ไม่ดี เมื่อใจเชื่อว่าตัวเองโชคร้าย ใจจะหดหู่ ท้อแท้ และหมดกำลัง สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราพลาดโอกาส พลาดสิ่งดีๆ จนเหมือนชีวิตตกต่ำจริงๆ เพราะเราสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองตกต่ำจากข้างใน ใจเรานี่แหละ คือเวทีที่คำแช่งมาเล่นงาน ไม่ใช่โลกภายนอกเลย ในพระไตรปิฎกเคยมีเรื่องเล่าว่า มีคนด่าว่าพระพุทธเจ้าอย่างสาหัส แต่พระองค์กลับไม่หวั่นไหวเลย ทรงเปรียบว่าเหมือนคนเอาของขวัญมามอบให้ ถ้าเราไม่รับ ของนั้นก็ยังอยู่ที่คนให้ ไม่มาถึงเราเลย เรื่องนี้สอนให้เห็นว่าคำพูดจะเป็นเพียงลมที่ผ่านไป ถ้าเราไม่เปิดใจรับมัน วิธีถอนคำสาปอีกประการหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือการให้อภัย หลายคนอาจคิดว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ แต่ในทางธรรม การให้อภัยคือชัยชนะที่แท้จริง เพราะมันคือการชนะใจตนเอง ชนะความโกรธ ความแค้นที่รบกวนเราอยู่ทุกวัน เมื่อเราให้อภัย ใจเราจะเหมือนถูกล้างสะอาด ความหนักที่เคยกดทับก็หายไป ความเกลียดที่เคยคอยหลอกหลอนก็จางลงไปทีละน้อย และนี่แหละคือการถอนคำสาปจากภายใน เพราะแท้จริงแล้วคำสาปที่หนักที่สุดไม่ใช่คำที่คนอื่นพูดใส่เรา แต่คือความโกรธ ความแค้นที่เราเก็บไว้ในใจตัวเอง พระพุทธองค์สอนว่า ความโกรธไม่เคยดับด้วยความโกรธ แต่ดับด้วยความไม่โกรธ คำนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่มีพลังมาก เพราะมันชี้ให้เห็นว่า หากเราเก็บความแค้นไว้เท่าไหร่ คำพูดร้ายก็จะอยู่กับเราตลอดไป แต่ถ้าเราตัดวงจรด้วยการไม่โกรธ ไม่เกลียด คำพูดนั้นก็หมดฤทธิ์ทันที ในทางปฏิบัติ ลองเริ่มจากการภาวนาให้อภัย เช่น นั่งหลับตา แล้วนึกถึงคนที่เคยพูดร้ายกับเรา แล้วภาวนาเบาๆว่า เราขออโหสิกรรมให้เขา และขอให้เขาอโหสิกรรมแก่เราเช่นกัน แม้ใจจะยังไม่พร้อมให้อภัยเต็มที่ แต่การฝึกภาวนาเช่นนี้ จะค่อยๆทำให้ใจเราเบาลง จนสุดท้ายสามารถปล่อยได้จริง เมื่อใจเราให้อภัย คนที่พูดร้ายกับเราก็จะหมดอำนาจทันที เพราะเขาสามารถทำอะไรได้แค่ปาก แต่ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายใจเราได้อีกแล้ว ใจที่เต็มไปด้วยเมตตาและการให้อภัยนี่แหละ คือการถอนคำสาปที่ลึกซึ้งที่สุด ดังนั้น ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตยังติดอยู่กับคำพูดร้ายของใครสักคน ลองเริ่มจากการให้อภัย ไม่ใช่เพื่อปลดปล่อยเขา แต่เพื่อปลดปล่อยใจเราเอง เพราะเมื่อใจเป็นอิสระ ไม่มีคำสาปในโลกนี้จะผูกมัดเราได้อีกต่อไป ในชีวิตของคนเรา เวลาถูกคำสาปแช่งหรือคำพูดที่ร้ายแรงกดทับใจ มักจะเกิดผลสะเทือนลึกกว่าที่คิด เพราะไม่ใช่แค่เรื่องเสียงคำพูดเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังงานของเจตนาที่ถูกส่งออกมาด้วย หากเรามีจิตอ่อนแอ มีความกลัว หรือเก็บคำพูดเหล่านั้นไว้ในใจนานๆ ความคิดก็จะกลายเป็นตัวทำงานต่อ เป็นเสมือนการกดซ้ำๆให้จิตเรามืดมัวไปเอง การถอนคำสาปที่แท้จริงจึงเริ่มต้นจากถอนความเชื่อที่เราเผลอรับไว้ เพราะต่อให้ใครสาปเรา แต่ถ้าใจเราไม่รับ ไม่เก็บไว้ มันก็เหมือนลูกศรที่ถูกยิงใส่โล่หนา ไม่อาจทำอันตรายอะไรได้เลย วิธีถอนคำสาปด้วยธรรมะขั้นแรก คือการหันกลับมาดูจิตตัวเองว่ากำลังเก็บอะไรไว้บ้าง หลายคนไม่รู้ตัวว่าเก็บถ้อยคำร้ายแรงไว้ในใจเป็นสิบสิบปี เหมือนมีเงาดำติดตามอยู่ พอเราทบทวนเห็นชัดว่าคำพูดนั้นเป็นเพียงเสียงจากความโกรธของเขา ไม่ใช่ความจริงของเรา ใจก็จะค่อยๆคคลาย เราต้องสังเกตอย่างตรงไปตรงมา เหมือนการนั่งดูเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ไม่ต้องตัดสินว่าเมฆนั้นดีหรือร้าย แค่เห็นมันว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่ง จากนั้นเราจึงต้องเติมพลังฝ่ายกุศลให้กับใจตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่มีสิ่งใดคุ้มครองเราได้เท่ากับบุญและเมตตา คนที่ถูกสาปถ้าเอาแต่จมอยู่กับความกลัว จะเหมือนเปิดประตูให้เงามืดเข้ามา แต่ถ้าเราตั้งใจทำบุญ ตั้งใจภาวนา ใจเราจะสว่างจนไม่มีช่องให้พลังร้ายแทรก บุญนั้นเปรียบเหมือนแสงสว่างที่ให้เงามืดหายไปเองโดยไม่ต้องไล่ อีกขั้นที่ลึกกว่านั้น คือการเจริญเมตตาเพื่อตัดวงจรแห่งคำสาป เพราะเบื้องหลังของคำสาปมักเกิดจากความโกรธ ความเกลียด หรือความอาฆาต ถ้าเราตอบด้วยความเกลียดซ้ำ วงจรก็จะยิ่งหมุนแรงขึ้น แต่ถ้าเราสามารถฝึกใจให้อโหสิ ให้อภัยได้จริง ความโกรธที่เขาส่งมาก็เหมือนลูกไฟที่เจอน้ำดับสนิท การเจริญเมตตาไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปใกล้ชิดคนที่ทำร้ายเรา แต่เป็นการวางใจว่า เขาก็เป็นมนุษย์ที่หลงผิด แล้วเราขอให้เขาคลายจากความมืดนั้น เมื่อใจเราส่งเมตตาออกไป เราจะพบว่าตัวเองกลับเบาขึ้น ปลอดโปร่งขึ้น ในพระสูตรหลายแห่งกล่าวว่า คนที่มีเมตตาจิตยอมได้รับการคุ้มครองเหมือนมีเทวดาคอยอารักขา เพราะเมตตาเป็นพลังที่เปิดกว้างและสว่างไสวัย แม้คำสาปที่แรงเพียงใดก็ไม่อาจแทรกซึมเข้ามาได้ ใจของเรานี่เองคือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด และเกราะนี้สร้างขึ้นด้วยการภาวนาไม่ใช่ด้วยเครื่องราง การถอนคำสาปจึงไม่ใช่การไปหาพิธีลึกลับ ไม่ใช่การแก้เคล็ดด้วยวิธีใด แต่คือการปลดพันธนาการที่เรามัดตัวเองไว้กับคำพูดนั้นๆ เมื่อเรามีสติเห็นความจริงว่าเสียงเป็นเพียงเสียง คำพูดเป็นเพียงอากาศที่ผ่านไป บุญเป็นพลังงานที่แท้จริง เมตตาเป็นเกราะที่คุ้มครองใจ เราก็จะพบว่าคำสาปทั้งหลายไม่อาจทำอะไรเราได้เลย และเมื่อใจเราเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวต่อคำแช่ง ไม่ตกเป็นทาสของความกลัวอีกต่อไป นั่นแหละคือการถอนคำสาปที่แท้จริง การถอนคำสาปด้วยธรรมะ หากจะให้สมบูรณ์จริงๆ ต้องมองทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งคือการดูแลใจตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความกลัว อีกด้านหนึ่งคือการเสริมพลังบุญกุศล เพื่อให้เกิดความคุ้มครองและความมั่นคงในชีวิต เหมือนคนที่สร้างบ้าน ไม่ใช่แค่ปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนา แต่ยังต้องทำให้บ้านแข็งแรงด้วยรากฐานที่มั่นคง ขั้นตอนแรกที่ลึกที่สุด คือการกลับมามีสติทุกครั้งที่ความกลัวโผล่ขึ้นมา เวลาถูกคำสาปเราจะมักคิดซ้ำๆว่า หรือมันจะเป็นจริง ความคิดนี้เองเป็นตัวเปิดประตูรับเงามืด การมีสติรู้ทันว่านี่คือเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริง เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คนโบราณมักพูดว่าคำสาปจะติดได้เพราะเจ้าของดวงใจเผลอเชื่อ ถ้าไม่เชื่อมันก็ทำอะไรไม่ได้ การภาวนาเพื่อเห็นความคิดเป็นแค่สิ่งที่เกิดแล้วดับ คือการถอนพิษออกจากใจโดยตรง ต่อมาเราต้องฝึกแปลเปลี่ยนพลังร้ายให้เป็นบุญ วิธีนี้คือการทำบุญด้วยเจตนาชัดเจน เช่น การใส่บาตรแล้วตั้งจิตว่า บุญนี้ขอเป็นเกราะคุ้มครอง ไม่ให้พลังร้ายใดๆมาทำร้ายได้ การรักษาศีลแล้วอธิษฐานว่า ด้วยศีลนี้ขอให้คำสาปทั้งหลายคลายตัวออกจากจิตใจ นี่ไม่ใช่พิธีกรรมลึกลับ แต่เป็นการทำให้จิตเชื่อมกับพลังบุญโดยตรง ซึ่งพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า บุญย่อมเป็นที่พึ่งและเป็นเกราะป้องกันในภพหน้าและปัจจุบัน อีกขั้นที่สำคัญคือการเจริญเมตตาภาวนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่สวดมนต์เพียงครั้งสองครั้ง แต่การหมั่นแผ่เมตตาในชีวิตประจำวัน เช่น ตื่นเช้ามาก็อธิษฐานส่งความปรารถนาดีไปยังทุกชีวิต รวมถึงแม้แต่คนที่เคยสาปเรา เพราะเมื่อเราส่งเมตตาไป วงจรความโกรธเกลียดก็ถูกตัด คนที่สาปก็เหมือนยิงธนูใส่น้ำ ธนูนั้นก็จมไม่เกิดผลกับเราอีก เมตตาจึงไม่ใช่แค่การคุ้มครอง แต่ยังการดับไฟแห่งกรรมที่อาจย้อนกลับมาได้ด้วย ในเชิงปฏิบัติจริง เราสามารถจัดเป็นลำดับขั้นได้เช่น หนึ่ง ตั้งสติทุกครั้งที่ความกลัวหรือความคิดเรื่องคำสาปผุดขึ้นมา เห็นมันเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริง สอง ทำบุญบ่อยๆ ด้วยเจตนาชัดเจน ทุกครั้งที่ทำบุญให้ตั้งใจอุทิศเพื่อตัดพลังร้ายออกจากชีวิต สาม รักษาศีลให้มั่นคง ศีลคือพลังงานสะอาดที่ป้องกันไม่ให้กรรมชั่วมามีอำนาจเหนือใจเรา สี่ เจริญเมตตาภาวนา ทั้งแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้ที่สาปเรา การภาวนาแบบนี้ทำให้ใจเราสว่าง ไม่เปิดช่องให้เงามืด ห้า อธิษฐานจิตทุกคืนก่อนนอน เหมือนปิดประตูบ้าน อย่าให้ความคิดร้ายเข้ามา ให้ตั้งจิตว่า ขอให้บุญและเมตตาคุ้มครอง ข้าพระเจ้าจะไม่หวั่นไหวต่อคำใดๆ เมื่อลงมือทำเช่นนี้เป็นประจำ ใจเราจะค่อยๆมีภูมิคุ้มกัน ต่อให้ใครพูดร้ายหรือส่งพลังแช่งมา ก็ไม่ต่างอะไรกับลมที่พัดผ่านภูเขาหิน ไม่สามารถขยับเขยื้อนอะไรได้เลย สิ่งที่ลึกที่สุดคือการตระหนักว่าคำสาปไม่มีพลังในตัวมันเอง ถ้าไม่อาศัยใจเรายึดถือ ความเชื่อและความกลัวของเราต่างหากที่เป็นตัวทำให้มันเหมือนจริง พอเราไม่รับ ไม่ยึด ไม่กลัว คำสาปก็เป็นเพียงเสียงลมที่หายไปในอากาศ ไม่มีอะไรตามมาอีกเลย นี่คือแก่นแท้ของการถอนคำสาปแช่งด้วยธรรมะ ไม่ใช่ด้วยพิธี ไม่ใช่ด้วยการไปหาคนแก้ แต่คือการเปลี่ยนใจเราเองให้สว่างและมั่นคง จนไม่เหลือที่ว่างให้เงามืดเข้ามาได้อีก
มีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมาก เธอเคยถูกคนใกล้ตัวสาปแช่งอย่างแรงในวันที่มีความขัดแย้งใหญ่ คำพูดที่ได้รับไม่ใช่แค่การด่า แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต เช่น ขอให้ชีวิตเธอพัง ขอให้เธอไม่มีความสุขตลอดไป ตอนนั้นเธอร้องไห้หนักและเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจนานหลายปี ทุกครั้งที่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในชีวิต เธอก็จะโทษคำสาปเหล่านั้นทันที และเชื่อว่าเธอคงไม่มีทางหนีพ้น แต่แล้ววันหนึ่ง เธอได้ไปฟังธรรมจากพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านพูดว่าคำพูดร้ายจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อใจเราเชื่อและยึดเอาไว้ ถ้าไม่เชื่อมันก็เหมือนเสียงที่ผ่านหูแล้วหายไป เธอได้ยินแล้วเริ่มฉุกคิดว่า ที่ผ่านมาความทุกข์ของเธอไม่ได้มาจากคำสาปจริงๆ แต่มาจากใจเธอเองที่เผลอรับมันไว้ ท่านยังบอกด้วยว่า ถ้าอยากถอนคำสาปให้เลิกสาปตัวเองด้วยการคิดซ้ำๆ หลังจากนั้นเธอเริ่มฝึกสติ เวลาคิดเดิมๆโผล่มา เธอจะบอกตัวเองว่า นี่คือเพียงความคิดไม่ใช่ความจริง พอทำบ่อยๆ ใจเธอเริ่มคลายลง ต่อมาเธอตัดสินใจเริ่มใส่บาตรทุกเช้า แม้เพียงกล้วยหนึ่งหวีหรืออาหารง่ายๆ แต่เธอตั้งใจอธิษฐานทุกครั้งว่า บุญนี้ขอเป็นแสงสว่าง ปลดปล่อยคำสาปทั้งหลายที่ติดอยู่ในใจ เธอยังเจริญเมตตาให้กับคนที่สาปเธอ แม้ตอนแรกจะยาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับรู้สึกเบาและสงบ สิ่งที่น่าแปลกใจคือ ตั้งแต่เธอเริ่มปฏิบัติแบบนี้ ชีวิตก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เธอได้งานใหม่ที่มั่นคง สุขภาพที่เคยย่ำแย่ก็ดีขึ้น และที่สำคัญ เธอไม่รู้สึกกลัวคำพูดของใครอีกเลย ต่อให้ใครจะพูดร้าย เธอก็เพียงรับฟังแล้ววาง ไม่เก็บ ไม่ผูกใจ เรื่องนี้สะท้อนชัดว่า การถอนคำสาปไม่ได้อยู่ที่การหาคนมาปลดเปลื้องพิธีกรรมใดๆ แต่อยู่ที่เราจะยอมเลิกเชื่อ เลิกเก็บ และหันมาสร้างพลังบุญกับเมตตาในใจหรือไม่ ถ้าใจเราสว่างจริง คำสาปก็ไม่มีทางทำงานได้ เธอเองสรุปไว้ว่า คำสาปที่แท้จริง คือความคิดที่เราสาปตัวเอง แต่พอเราเห็นและปล่อยได้ ชีวิตก็ดีขึ้นทันทา
เมื่อพูดถึงคำสาปแช่ง หลายคนมักเข้าใจว่าเป็นพลังลึกลับที่คอยตามทำร้ายชีวิต แต่แท้จริงแล้ว หากมองด้วยธรรมะ คำสาปไม่มีอำนาจอะไรในตัวมันเองเลย สิ่งที่ทำให้มันมีผลก็เพราะใจเราเผลอเชื่อ เผลอยึด เผลอกลัว จึงเหมือนเราเป็นคนเก็บก้อนหินหนักๆ มาสะพายไว้เอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งเกิดจากเหตุและปัจจัย ถ้าเราไม่สร้างเหตุให้คำสาปมีช่องทำงาน ผลก็ไม่เกิด เช่นเดียวกับคนที่เจริญสติ เห็นความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วดับ ไม่ใช่ความจริง ใจย่อมไม่ถูกครอบงำ ต่อให้ใครสาปก็เหมือนโยนหินลงน้ำ น้ำยังคงไหล ไม่หยุด ไม่สะทกสะท้าน วิธีถอนคำสาปจึงไม่ได้อยู่ที่การแก้เคล็ดหรือพิธีกรรม แต่คือฝึกใจให้ไม่รับ ไม่เชื่อ ไม่จม และหมั่นเสริมด้วยการทำบุญ รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา เพราะบุญคือพลังคุ้มครองแท้จริง เมตตาคือเกราะที่ไม่มีใครทำลายได้ เมื่อเราส่งเมตตาออกไป วงจรแห่งความโกรธและอาฆาตก็ถูกตัด พลังร้ายก็ไม่มีที่เกาะ สุดท้ายแล้วเราจะพบว่าคำสาปแช่งไม่อาจทำอะไรเราได้เลย หากเราไม่สาปตัวเองด้วยการคิดซ้ำๆ สิ่งที่คุ้มครองเราที่สุดก็คือใจที่มั่นคง สว่าง และเต็มไปด้วยเมตตา ใจเช่นนี้ไม่เพียงปลอดภัยจากคำสาป แต่ยังดึงดูดความสงบและความสุขเข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริง และนี่คือการถอนคำสาปแช่งด้วยธรรมะ ไม่ใช่ด้วยอำนาจลึกลับภายนอก แต่ด้วยการเปลี่ยนใจภายในของเราเองให้เป็นอิสระ สว่าง และมั่นคง